สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องที่มานาใช้วิธีนี้ในการจัดการชีวิตของตัวเองนะคะ ชื่อเรื่องของวันนี้ก็คือจัดการชีวิตด้วย 4 กล่องนะคะ เราจะมาลงรายละเอียดกันว่า 4 กล่องที่ว่าเนี่ยช่วยให้ชีวิตของมานาง่ายขึ้นได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นอยากจะให้คุณผู้ชมเข้าใจก่อนว่า ที่มาที่ไปของ 4 กล่องเนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงใช่ไหมคะ อยากให้นึกภาพตามว่า เวลาที่มานาไปทำงานอย่างเงี้ย พอไปถึงตอนเช้าปุ๊บมานาก็จะต้องคิดว่าวันนี้มานามีอะไรที่ต้องทำบ้างใช่ไหมคะ สมมุติว่ามี 10 อย่างละกัน สิ่งที่มานาทำตอนแรกเลยนะ ก่อนที่จะเริ่มงานของทุกวันก็คือนั่งคิดว่ามีอะไรต้องทำบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็จดเป็น list นะว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีอะไรต้องทำบ้าง จดมาเป็น list เสร็จ ทีนี้ มันก็เหมือนจะดีใช่ไหม แต่ว่ามันยังไม่จบไง มานาจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรควรทำก่อนหลังใช่ไหมคะ สมมุติว่า เรามีเวลาจำกัดอย่างเงี้ย พอสมมุติว่าเราไล่จาก 1 ไปจนถึง 10 ปรากฏทำไปถึง 8 แล้วดันเวลาหมดพอดีเลยอย่างเงี้ย เหลือ 2 อันสุดท้ายที่ไม่ได้ทำ ปรากฏว่า 2 อันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่จะต้องทำให้เสร็จภายในวันนั้น ทำไงคะ มานาก็เดือดร้อนใช่ไหม มานาก็เลยเหมือนมีการเอาวิธี 4 กล่องที่ว่ามาใช้จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่จะต้องทำให้เสร็จในวันนั้นนะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เจาะจงเฉพาะกับเรื่องงานอย่างเดียวนะคะ เป็นเรื่องส่วนตัวด้วยก็มีนะ มานาก็มีธุระเยอะแยะใช่ไหมในชีวิตประจำวันนอกเหนือจากงานนะคะ อย่างเช่นทำ YouTube ใช่ไหมก็มีตั้งแต่อัดคลิป หมายถึงเขียนสคริปต์ก่อน ฝึกพูดก่อน อัดคลิปก่อนอะไรเงี้ย อัพคลิปนู่นนี่ ทำอาหารเย็นของวันนี้ ต้องทำอาหารเช้ากับอาหารกลางวันของพรุ่งนี้ที่ต้องทำวันนี้นะ วันนี้อาจจะต้องซักผ้า วันนี้อาจจะต้อง อะไรอีกดีอะ ต้องไปรับของที่ไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่ามีธุระปะปังนู่นนี่เยอะแยะนะ ที่มันบางทีเรารู้สึกว่ามันถาโถมเข้ามาหรือมันนุงนางไปหมดจนเราไม่รู้ว่า เราจะเริ่มจากอะไรดีอะ คือมันเยอะซะจนเราแบบว่านะคะ ก็4กล่องนี้ก็ช่วยจัดการชีวิตส่วนตัวของมานาด้วยเช่นกันนะ ทีนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดนะคะว่า วิธีการใช้4กล่องมันทำยังไงนะคะ เวลาที่มานาจะ จัดระบบความสำคัญว่าอะไรควรจะทำก่อนหลังเนี่ย มานาจะแบ่ง หมายถึงว่าจะใช้ สองเรื่องนะสองเรื่องนี้เป็นเกณฑ์ในการวัดว่าอะไรควรจะทำก่อนหลัง เรื่องที่1ก็คือความสำคัญ เรื่องที่สำคัญเราจะต้องทำก่อนใช่ไหม แล้วอันที่2ก็คืออันที่เร่งด่วน เรื่องที่เร่งด่วนอะไรก็แล้วแต่ ก็เพราะมันด่วนไง มันเลยต้องรีบทำให้เสร็จก่อน ทีนี้มานาบอกว่ามี4กล่องใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่ามานาเอา2อันเนี้ยมารวมกันด้วย แล้วก็แยกกันด้วย เลยกลายเป็น4กล่องนะ กล่องแรกก็คือ สำคัญและเร่งด่วน อันนี้คือแบบว่าเป็น top priority เลยนะ ที่จะต้องทำให้เสร็จ เพราะมันทั้งสำคัญ มันทั้งเร่งด่วนใช่ไหมคะ ถ้าไม่ทำนี่เป็นเรื่องเลยใช่ไหม กล่องที่2คือ เร่งด่วนเฉยๆ แต่ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ แต่เพราะมันด่วนไง <laughs> เลยยังต้องทำให้เสร็จก่อนใช่ไหม กล่องที่3ความสำคัญเริ่มลดลงมาแล้ว ก็คือ มีความสำคัญ แต่ว่าไม่ด่วนเท่าไหร่ คือสำคัญว่าต้องทำให้เสร็จ แต่ไม่จำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อน คือทำจะเอาไว้ที่หลังของวันก็ได้ แต่สุดท้ายแล้ว เมื่อเวลาหมดวันเนี่ย อันนี้ต้องเสร็จเพราะมันสำคัญใช่ไหมคะ และแน่นอนว่ากล่องสุดท้ายก็คือไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนนะคะ แสดงว่า ถ้าอะไรที่ไปอยู่ในกล่องนี้เนี่ย แล้วเราทำไม่เสร็จเนี่ย ไม่มีใครตายค่ะ ไม่เกิดอะไรขึ้นเท่าไหร่นะ คือสามารถผัดไปทำวันอื่นได้ เพราะมันไม่สำคัญเท่าไหร่ และมันก็ไม่เร่งด่วนด้วย ถ้าคุณผู้ชมนึกภาพไม่ออกนะคะ มานาจะตัดภาพให้ดูนะว่า4กล่องที่ว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็มาดูกันต่อนะว่า สมมุติว่าวันนี้มานา list มา 5อย่างที่จะต้องทำให้เสร็จอะแล้วมานามีการจัดการแต่ละอย่างเอาไปโยนในกล่องแต่ละอันยังไงนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ทีนี้วิธีการเขียนเป็นกล่องเนี่ย ถ้าจะเอาให้ง่ายที่สุดเนี่ย คุณผู้ชมก็แค่ขีดเส้นแนวนอนอย่างนี้นะ แล้วก็ขีดเส้นแนวตั้งอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตารางอย่างนี้ใช่ไหมคะ แค่นั้นเลย แล้วก็เขียนว่าอันนี้สำคัญและเร่งด่วน อีกอันนึงก็คือเร่งด่วนเฉยๆ กล่องข้างล่างก็คือสำคัญอย่างเดียว แต่ไม่เร่งด่วน และสุดท้ายก็คือไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญ คุณผู้ชมจะเห็นในตัวอย่างของมานานะว่าสำคัญและเร่งด่วนเนี่ย มานาเขียนไว้ปริ้นเอกสารงานประชุม 9 โมง โอ้โห เราจะมีประชุม 9 โมง นี่คือสำคัญใช่ไหมคะ แล้วเราต้องรีบปริ้นเอกสารเนี้ยให้เสร็จก่อน 9 โมงด้วย มันเลยสำคัญกับเร่งด่วนพร้อมกันเลยไงใช่ไหม อันที่สำคัญและเร่งด่วนต่อมาก็คือโทรนัดลูกค้า แสดงว่า มันมีเรื่องอะไรที่มันมี deadline กับลูกค้าคนนี้เลยจะต้องโทรให้ได้และให้ทันก่อนเวลาที่ deadline บอกไว้นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างเร่งด่วนมานาบอกว่าส่งไปรษณีย์ก่อนบ่ายสอง มันมีเวลากำหนดว่าถ้าเลยบ่ายสองปุ๊บเนี่ยเหมือนเขาตัดยอดอ่ะเขาจะไม่เอาของไปส่งวันนี้เราต้องรอไปวันรุ่งขึ้น แสดงว่ามันเร่งด่วนไงแต่ถามว่าถ้าวันนี้พลาดเนี่ยมีใครเป็นไรไหมคะไม่มีมันเลยไม่สำคัญแต่ถ้าจะให้ดีมันควรจะทำให้เสร็จไงเพราะมันเร่งด่วนใช่ไหม ต่อมาเรื่องสำคัญนะคะตัวอย่างที่มานายกก็คือศึกษาเรื่องการวัดค่าสีคุณผู้ชมไม่ต้องไปคิดมากเรื่องว่ามันคืออะไรนะแต่เอาเป็นว่า ในการทำงานของมานาจะต้องวัดสีด้วยนะว่าสีที่ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงจะเข้มจะอ่อนจะจืดอะไรก็ว่าไปหรือจะเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเก่าหรืออะไรก็ว่าไปโดนแสง UV อะไรก็ว่าไป มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่มานาจะต้องรู้เพราะว่ามานาจะต้องใช้เรื่องนี้ในการทำงานแต่มันไม่มีความเร่งด่วน เพราะฉะนั้นมันก็เลยไปตกในกล่องที่ว่าสำคัญอย่างเดียวนะคะคือถ้าไม่อ่านวันนี้ก็ไม่เป็นไรไม่อ่านพรุ่งนี้ก็ยังไม่เป็นไรแต่สุดท้ายจะต้องอ่านเพราะสุดท้ายจะต้องใช้ใช่ไหม และกล่องสุดท้ายก็คือไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญมานายกตัวอย่างว่าโทรหา IT ขอสายชาร์จมือถือเพิ่ม แสดงว่ามานามีสายชาร์จอยู่แล้วอันนึงแต่ว่าอยากจะได้เพิ่มจะได้ไม่ต้องเอาสายชาร์จเนี้ยแบกไปมาระหว่างที่ทำงานกับกลับบ้านนะคะคือบอกกับว่ามานามีมือถือของบริษัทนะแยกจากมือถือส่วนตัว ก็เลยเหมือนแบบขี้เกียจแบกอะต้องเอาใส่กระเป๋าต้องจำว่าเอากลับบ้านแล้ววันรุ่งขึ้นต้องเอามาที่ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบกไปแบกมามันจะดีกว่าถ้าเกิดมีอีกอันนึงใช่ไหมแต่เพราะว่ามัน ไม่มีก็ไม่ตายไม่มีใครเป็นอะไร แล้วก็ไม่ได้มีความด่วนว่าจะต้องได้ภายในวันนั้นวันนี้เพราะฉะนั้นมันเลยไปตกอยู่ในกล่องที่ว่าไม่เร่งด่วนและไม่สำคัญนะคะคือทำก็ได้ไม่ทำก็ไม่เป็นไรประมาณนี้นะคะเขาก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจอยากจะ copy อันนี้ไปใช้นะยินดีเต็มที่เลยนะคะแล้วก็ถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยแวะกลับมาบอกมานาด้วยนะคะว่าใช้แล้วได้ผลยังไงบ้างนะคะขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ